ยั่วยั่วบดบดบดบดยั่วยั่ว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  ไป ยุ่งอ่ะไว้ยุ่ง ยุ่ง ไม่พาไปหาสาวก็ยุ่ง มายุ่งกับแม่นี่แหละ มายุ่งกับแม่นี่แหละ ยั่วยั่วบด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 ยั่ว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 บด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 ยั่วยั่ว ไม่ต้องมายุ่ง ไม่ต้องมายุ่ง โอ้ย กัด เงียบ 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 โอ้ย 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 กัดเจ็บนะ เจ็บนะ โอ้ย น่ากัดแม่ได้ไง เจ็บ โอ้ย เจ็บ ทำไมกัดเจ็บ ทำไมกัดเจ็บ ยุ่ง หมายุ่ง ดู อารมณ์รุนแรง ไม่ได้ไปหาสาว ไม่ได้ไปหาสาว อารมณ์รุนแรงกับแม่ ไม่ได้ไปหาสาวมาอารมณ์รุนแรงกับแม่ไม่ได้นะ หันหน้ามาสิ เร็ว หันหน้ามาก่อนเร็ว หันหน้ามาก่อน ดูใต้ตาคล้ำเป็นหมีแพนด้าเลย ใต้ตาคล้ำเป็นหมีแพนด้าเลย ไม่หลับไม่นอนใช่ไหม หนีเลย